ด้านในต้องบอกว่าข้อที่แตกต่างจากเดิมคือมันไม่มีตรงติ่งๆอีกแล้ว
อ่า
เนี่ยตรงที่มันเป็นรูกล้องอะฮะ
เห็น ครับ
มันก็จะมีสีสันที่เป็นแบบสมมติว่าผมเปิดทำเนี่ยเห็นไหม
อ่า เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ยมันก็พิบติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ลองคึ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 งดูเออ ดูดิว่าสีมันเปลี่ยนตามไหม
เนี่ย นี่ก็เปลี่ยนกันอ่าเห็นไหมเขาเรียกว่ากล้องใต้จอเฮ้ยพี่นิว
เห็นไหม บ้าไปแล้ว
มันตั้งได้มันคือตุ๊กตาล้มลุก
ไม่ใช่
โอ้โห ตอนนี้ไหมเฮ้ย
เอ้ย
พี่นิวมันตั้งได้แล้วเนี่ยมันมีปุ่มปุ่มนี่
เอ้
เฮ้ยมันตั้งได้
ย
กูจะตื่นเต้นทำไม
เราตั้งอีกมันได้ไหมเนี่ย
ตั้งอีก จะไปเหลือแล้วครับผม
<laughs> ไม่ได้ครับ
ให้คุณให้คุณโชว์แค่นี้พอฮะ กางได้เป็นองศาแบบนี้เลยฮะ
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ได้ทุกองศา
นี่เราเลียนแบบอะไรอยู่บ้างฮะชิปอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เฮ้ยกางแบบนี้ได้
ครับ แล้วใคร
องศาที่ต่ำที่สุดเนี่ย
แล้วถามว่าจะกางแบบนี้เพื่อ
ไม่รู้ฮะดูจอข้างใน ถ้าเราแต่งรูปอยู่ปุ๊บ
ครับ
ไปด้านนี้ได้ไหม
ได
อ่ายังแต่งรูปอยู่นะครับอันนี้ต้องไปดูว่ามันมีแอปไหนบ้างนะครับสองแสนครั้งครับพี่นิว
้ อืม ครับ
พับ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 เป็นพัดลมได้ไม่ใช่
ครับ
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมและสวัสดีครับพี่นิว
ครับ
วันนี้เรามาพบกับการพรีวิว Samsung Galaxy
Z Fold สาม ห้า จี ครับผม
และสีที่อยู่ในมือเรานั่นคือสี
Phantom Silver ครับ
ไม่เรียกโฟกัสครับพี่นิวครับนี่ Phantom Silver ประมาณนี้สีเดิมจะเป็น
ครับ อืม
Mystic Black และก็ Mystic Bronze นะฮะตัวนี้จะมีวางขายทั้งหมดสามสี
ใช่ ครับ
มี Phantom Black Phantom
Phantom Black Green
อ่าแล้วก็ Phantom
Phantom Silver
อยู่ในมือเราสีเงินเนี่ยค่อนข้างจะ
ใช่ สวย
สวยมากทีเดียวแล้วก็เวลาเขาเหลือบเมาๆฮะ
อืม เออ
มันจะเป็นสีออกบรอนๆคือมันมันเงินก็จริงแต่พอเราเหลือบๆเนี่ยมันจะออกสีแบบสีชมพูนิดๆ
ใช่ สวยมาก ใช่ครับ
เช็ดก่อนมันเป็นรอยนิ้วมือนะ
อ่า
จริงๆเขามีเคสเนี่ยเคสแบบเป็น leather flip cover
ครับ
ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีการพัฒนาหลายส่วนอย่างเช่น
เรื่องของ Dimension จะ
อืม
เรียวขึ้นเล็กบางเบาลงนิดนึง
ใช่นิดนึงแต่พอรวมๆแล้วก็ดูมีเสน่ห์
อืม เหลือเกิน
อ่า เอาง่ายๆตัวนี้นะครับในความยาวของเขาเนี่ยตั้งแต่ท้ายจนสุดบนเนี่ย
ครับ
รุ่นเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตรนะฮะ
ครับ
ส่วนรุ่นนี้เป็น ซี โฟร์ สาม จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง
ครับ อืม
มิลลิเมตรส่วนข้างล่างจากรุ่นเดิม
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง รุ่นนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เยอะมากๆและก็ความบางของเขาเนี่ยความบางเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ครับ
บางมากๆนะตัวเดิมเนี่ย
ใช่
หกจุดเก้ามิลตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หกจุดเก้าใช่ หกจุดสี่ ครับผม
ซึ่งห่างกัน
ครึ่งมิล
โอ้โหเยอะมากคือจริงๆมันดูน้อยแต่พอมันมารวมใน
<laughs> อ่า
dimension เนี่ยมันเยอะส่วนน้ำหนักตัวนี้ครับเบาลงกว่าเดิมจากตัวเดิมเนี่ย
สองร้อยแปดสิบสอง กรัม
ตัวนี้เป็น สอง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
แล้วก็แลกมาด้วยแบตเตอรี่ที่ลดลง หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์
อืมเหลืออยู่
นะครับ
สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์
เอาง่ายๆว่า dimension โดยรวมเล็กลง แล้วก็แข็งแรงมากขึ้น ตัวนี้ได้รับ
อืม
ไอ พี เอ็กซ์ แปด ตัวแรกของโลกที่เป็นมือถือที่แบบจอพับได้ไอ
อืม
พีเอ็กซ์
ครับ
แปด เนี่ยจากที่ไปอ่านดูเนี่ยเขากันน้ำแบบต่อเนื่องได้เกิน หนึ่ง เมตรอะ
เหรอ
จริงๆมันอยู่ที่เขาระบุมากกว่าแต่ผมยังหาข้อมูลชี้ชัดชัดเจน
ครับ
ลึกซึ้งไม่ได้ว่าตัวนี้มันเท่าไหร่
ครับ ครับครับ
นะ สีเป็นไงพี่นิว
สีสวยครับ
สวยมาก
อืม
กล้องก็นูนขึ้นมา โอ้เขามีการเอออย่างนี้ขึ้นมานะ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่เห็นไหม
ใช่ มีการกลึงเงา
ไม่ใช่กึ่งฮะ milling milling เออปัดซิ่ง
ปัด เสี้ยนอ๋อ มิลลิ่งมิลลิ่ง
อันนั้นมันโต๊ะไม้หรือเปล่านี่ก็มานิดนึง
<laughs>
แล้วก็มีกล้อง สาม ตัวเป็นสิบสอง
ครับ
ล้านพิกเซลหมดเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราขอลอกเอาตัวนี้กันฮะ นี่ใหม่ๆเลยนะ แกะมาจากกล่องหอมกรุ่นจากเตา
เฮ้ย
อืม หอมจริงๆ <laughs> พวกเสาอากาศเนี่ยเขาก็จะมีเห็นไหมสีขาวๆเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาจะซ่อนให้มันรับอากาศ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยข้างๆเห็นไหมด้านหลังก็มีเนี่ยโอ้เยอะนะ
ครับ
รอบตัวเลยเนี่ย อันนี้ต้องสี่อัน อันนี้สองอันข้างบนอีกสี่อันคุณผู้ชม
อืม
ไมค์มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสาม ไมค์สาม
ข้างล่าง
สี่โอ้โห
สี่โอ้โห
ไมค์สี่ตัวตบมือให้ Galaxy Z Fold สาม ห้า
สี
จี
่
นะครับผมโอ้ไมค์สี่ลำโพงสองลำโพงก็จะอยู่ตรงตรงนี้
แม่ ครับ
นะครับด้านล่างแล้วก็ด้านบนตรงนี้
โอ้ เหมาะ
ซึ่งเวลาเราพับเวลาเราดูเสพคอนเทนต์มันก็จะติดอยู่อย่างนี้เห็นไหม
ครับ
เนี่ยอยู่ด้านบนเราตั้งดูอย่างนี้อ่าเราก็ดูไปลำโพงมันก็แผดออกมานะครับแล้วก็มาดูตรงบานครับเขาก็จะมีตรงเงี้ยงเล็กๆตรงนี้ฮะเนี่ยเนี่ยเงี้ยงเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเงี้ยงเนี่ย
อืม ครับ เพื่อไม่ให้มันจอมันกระแทกใส่กัน
ผมว่าเงี้ยงเขาเล็กกว่าตัวเดิม
ครับ
เนี่ยเวลาแบบแต่มันจะมีเงี้ยงแค่ฝาตรงนี้นะที่มันมีกล้องซ่อนซ่อนตรงใต้จอมีเงี้ยงแค่ด้านนี้เวลาพับลงฮะ
ครับ อืม มันก็จะแนบสนิทกว่าเดิม
ดังแปะนี่แล้วเขาก็ทำบานฝาพับเนี่ยให้กางได้เป็นองศาแบบนี้เลยฮะ
เฮ้ย อ๋อ
นี่เห็นไหม
ได้ทุกองศา
นี่เราเลียนแบบอะไรอยู่บ้างฮะชิปอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นี่มันจะกางแบบทีละนิดทีละหน่อยได้นะ
อ่า
เฮ้ยกางแบบนี้ได้
ครับ แล้วใคร
องศาที่ต่ำที่สุดเนี่ย
แล้วถามว่าจะกางแบบนี้เพื่อ
ไม่รู้ฮะดูจอข้างใน
<laughs>
นี่กางแบบเก้าสิบองศา
อ่า
อย่างนี้ก็ได้แต่ส่วนมากเรากางแบบนี้
ครับ
ถ้านับจากด้านนี้ก็ประมาณสี่สิบห้าองศาห้าสิบองศาในการแบบดูเฮ้ยเชื่อมต่ออยู่นั่นแหละเพราะเราใส่
อืม
Galaxy Watch สี่ ถ้าอยากรู้รีวิวก็เมนข้างใต้นะครับส่งจะส่งมาขอบคุณครับ
ได้ ครับ
พวกนี้ก็จะรองรับมาตรฐาน วี ดี อี ของเยอรมันของอะไรสวิตอะไรพวกนี้นะครับอู้พับ สองแสน ครั้งครับพี่นิว
ครับ
พับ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 เป็นพัดลมได้ไม่ใช่
ครับ
พอแบบนี้เขาบอกว่าบาง หกจุดสี่ ใช่ไหมพอคุณพับปึ๊บเหลือ
ครับ
สิบสี่จุดสี่ ตรงสันก็เหมือนจะเล็กลงนะ
ครับ
แล้วก็มีขอบตรงนี้ฮะเป็นสีสีของเขาเลยเนาะ
ครับ
เงินเงินขอบจอด้านหน้าก็โค้งนิดหน่อยทีนี้มาดูด้านข้างก่อนนิดนึง
อืม
ด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็สแกนนิ้วมือด้านข้างเหมือนตัวที่แล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าสแกนบนหน้าจอแบบนี้คุณก็ต้องไปทำสแกน
ข้างในข้างนอก ข้างในอีก
ข้างในอีกนะครับฉะนั้นเวลาคุณใช้แบบเปิดมาอะไรอยู่แล้วคุณก็สแกนตรงนี้ได้นะอ่าหรือว่าคุณจับอย่างนี้คุณก็สแกนตรงนี้ได้หรือว่านิ้วอ่านิ้วหัวมืออะไรเงี้ยมันก็ทำเป็นสแกนข้างจอดีกว่าไม่งั้นมันก็จะยุ่งยากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูใส่ซิม
อืม ใช่ ครับ ครับ ครับ
นี่ใส่ได้โอ้ใส่ได้สองซิมคุณผู้ชมทีนี้มาดูเวลาพับด้านบนก็จะเป็นไมค์อย่างนี้
อืม ครับ
แล้วก็เป็นลำโพงแล้วก็ไมค์โอ้ไมค์โคตรเยอะไมค์ลำโพงสามตัวด้านล่างก็เป็น
อืม ใช่
Type C ชาร์จรองรับแบบยี่สิบห้าวัตต์
ครับ
แล้วก็ลำโพงแล้วก็ไมค์อีกตัวหนึ่งตรงนี้ด้านข้างเป็นซัมซุงแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น
ครับ
Armor เป็นอลูมิเนียม frame นะครับเขายังเคลมว่าเวลามันตกกระทบแบบสองเมตรเนี่ยมันยังกันการกระแทกได้ดีก็คือกันได้ดีกว่ารุ่นเดิมๆนะครับ
อืม ครับ
พี่นิวลองจับมันแข็งแรงนะ
แข็งแรงครับ
เนาะแน่นเปี้ย
มันดูแน่นหนาดีอะ
แล้วบานพับไม่มีก๊อกแก๊กงอกแงกงุ้งงิ้งเลยนะ
ไม่เลย
ไม่เลยมัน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 แข็งแรงนะฮะ
แข็งแรงครับ
แต่ว่าไอ้ด้านในเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะจอที่มันเป็นพับๆแบบนี้นะครับรอยพับเนี่ยก็ถ้าไปสังเกตจริงๆนะแต่ถ้าดูอย่างนี้ก็โอเค
อา ก็เห็น
เออก็โอเคนะคืออย่าไปสังเกตมันเยอะอ่ะมาดูสเปคของจอข้างหน้ากันกล้องสิบล้าน เอฟ สองจุดสอง
ครับ
ซึ่งก็อย่างที่บอกไม่ได้เน้นกล้องหน้าส่วนจอด้านหน้านี่มีความอัปเกรดครับพี่นิวจากเดิมเนี่ย หกจุดสอง เท่าเดิมแต่อันเดิมเป็นแบบหกสิบเฮิร์ตซ์
ครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์
ตัวนี้เป็น
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับผม
นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แถมตัวเดิมเป็น Super AMOLED ตัวนี้เป็น Dynamic AMOLED ทู
Dynamic AMOLED
เอ็กซ์
ใช่
จอมันคมมากเลยนะ
คมครับ
เขาบอกว่ามีความละเอียดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด พี พี ไอ
ใช่
แล้วก็เป็น Adaptive Frame Rate ด้วย ก็คือมันจะประหยัดพลังงานเนี่ยเวลาเราใช้อะไรแบบนี้ก็
อืม พลังงาน ครับ
ลื่นไหลดีนะครับ ตัวเดิมมันจะเป็น หกสิบ ข้างใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่
ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งจอนอกจอใน
อืม
แล้วก็ครอบทับด้วย Gorilla Glass Victus นี่แผงนี้
ครับ
Glass Victus หน้าหลังนะครับ
อืม
ทีนี้มาพูดถึงเทคโนโลยีการรับสักนิดหนึ่ง
รับสัญญาณ
แอล ที อี นี่เป็นแบบ สี่คูณสี่ไมโม
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอ <laughs> เป็น เจ็ด ซี เอ ครับ
ครับ
เยอะมากห้าจี
เยอะ
เป็น เอ็น เอส เอ และ เอส เอ
ครับ
Sub ซิก แล้วก็ เอ็ม เอ็ม Wave ก็คือการเชื่อมต่อก็จัดเต็มมาให้แต่นี้ก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันใช้ยังไง
ครับ อืม
เมื่อคุณพับออกมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าจอด้านใน เขาบอกว่าสามารถพับได้
ครับ สองแสนครั้ง
สองแสนครั้งตัวนี้มาพร้อม ซี พี ยู
Snapdragon แปดแปดแปด
ตัวเดิมเป็น Snapdragon แปดหกห้า Plus
ใช่
แล้วก็จอในจอหลักของเขาเนี่ยอยู่ที่
ครับ
เจ็ดจุดหก นิ้ว
ครับ
คิว เอ็กซ์ จี เอ Dynamic AMOLED ทู
อืม
เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับสัดส่วนจอเป็น
อืม
ยี่สิบสองจุดห้า ต่อ สิบแปด นะ
ครับ
สัดส่วนจอ Infinity Flex Display นะครับ สองพันสองร้อยแปด คูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด สามร้อยเจ็ดสิบสี่ พี พี ไอ
ครับ
ก็ถ้าถ้าพูดตรงๆกับด้านนอกก็ความคมมาพอกันแหละ แต่นี่จอมันเออจอมันใหญ่ไง
ใช่สวย
เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Adaptive เหมือนกันทั้งนอกและในนะฮะ
ครับ
มันใช้อะไรได้บ้างโฟ ใช้ในการนำเสนองานเจรจาธุรกิจ
ใช่
ผมเห็นผู้บริหารถือโฟมา ผมขอช่องคุณแพมหน่อยครับ ชื่อช่องว่าอะไร
ครับ เปิดออกมาปุ๊บโอ้โฮ
โอ้โห ผมแทบโยนกุญแจรถให้ คือเข้าใจปะมันเป็นหน้าเป็นตาในการทำธุรกิจทำอะไรต่างๆนานาหรือว่าแม้กระทั่งคุณเสพคอนเทนต์หรือความ
<laughs> ครับ
modern ความชิคในชีวิตคุณอะซึ่งมันมันมันส่งผลหลายอย่างต่อชีวิตนะ
ใช่ครับ
มันเป็น taste ที่แบบหลุดออกมาอีกขั้นหนึ่งอะเชื่อเลยมาปุ๊บก็หมด
ใช่ ขายดีอีก
เราคนหนึ่งอะมีแถบด้านข้างครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นแอปแบบสามอันได้
ก็คือตัวเดิมก็ทำได้
ก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยมันสามารถเล่นแบบสามแอปได้
อืม
เราเปิดนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
เราเปิด YouTube อย่างนี้ก็ได้อะ
อืม
นี่ก็สะดวกดีนะ add เป็นหน้าต่างสามอันตรงนี้
ครับ
มันก็จะเข้ามาตรงนี้อ่า
save
save เรากดออกไปแต่เสียดายเขาน่าจะทำแอป Recent อ่ะให้มันมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่า
บางคนแบบลืมเนาะกดออกมาผมวานผมบอกเลยนะซัมซุงน่าจะทำตรงนี้มา
ครับ อ่า
ให้มันมา save ตรงนี้ด้วย
ครับ
คือแบบล่าสุดที่เราใช้ไม่ใช่แบบบางทีเราลืม save เนาะเรากดออกปุ๊บมันอ่ามันหายเลยเนี่ยไอ้สามอันที่อันนี้ทุกคุณต้องมากด
ใช่ หายเลย
save ตรงนี้ไว้นะครับมันถึงจะแบบเด้งขึ้นมาใหม่เลือกแอปได้นะครับว่าจะให้แอปไหนมันโชว์ข้างหน้านะครับนี่เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าใช้จอใหญ่ต้องมาใช้จอเล็กเนี่ยคุณก็มาเลือกแอปเอา
ครับ ไปโชว์ในจอเล็กบ้าง อ่า
สมมุติว่าผมถ่ายรูปอยู่เนาะนี่เป็นกล้องกล้องนี้ถ้าเราจะมาเล่นตรงนี้ปุ๊บเปิดออกมาเห็นไหมมันก็จะโอนย้ายมาเป็นกล้องนี้ถ้าเราเปิดกลับปุ๊บก็มาเป็นกล้องเดิมสมมุติว่าผมถ่ายรูปกับพี่นิวเนาะปุ๊บ
เออ เฮ้ย
รูปภาพมันก็จะมาขึ้นจอซ้ายคุณใช้เป็น
ครับ
reference ได้ว่าเฮ้ยรูปนี้เราถ่ายแบบนี้เราต้องถ่ายไงให้มันดูดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยคุณก็สามารถกดด้านซ้ายเข้ามาได้
อืม ครับ
นี่กดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมถ้าเราแต่งรูปอยู่ปุ๊บ
ครับ
ไปด้านนี้ได้ไหม
ได
อ่ายังแต่งรูปอยู่นะครับอันนี้ต้องไปดูว่ามันมีแอปไหนบ้างนะครับ
้ อืม ครับ
แต่ว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงี้ได้เรามาถ่ายกล้องหน้า
ครับ
เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ตรงมุมเนี่ยกดคำว่าเซลฟี่ปุ๊บเขาจะใช้กล้องหลัง
อืม มันจะกลายเป็น และใช้จอหน้าในการมอนิเตอร์
นี่ นี่อันนี้คือถ่ายกล้องหลังนะ
อ่า
แล้วคุณก็สามารถกด
เปิด ultra wide
ultra wide โอ้จอช
สุดยอดอะ
มันเยี่ยมมากเลยจอช
โอ้โห
หรือคุณจะถ่ายวิดีโอกล้องหลัง
ความละเอียดสูงสูง
ความละเอียดแบบสูงๆเนี่ย สี่ เค หกสิบ ไป
โอ้โห
คุณถ่ายเป็นกล้องหลังเลยครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอ ultra wide ได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ
ขอขับ บี เอ็ม เลยค่ะ
อ่านี่คือวิดีโอที่มาจากกล้องหลังโอเคนะฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ
อืม ขอขับ บี เอ็ม เลยค่ะ
อ่านี่คือกล้องหลังนะครับเปิดกล้องซิในแนวนอนก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ
มากล้องหน้านี่
เห็นไหม เขาจะแบ่งจอให้เลยนะ
ใช่ข้างล่างเนี่ยมาแนวตั้งปุ๊บ
เห็นไหม
นี่นี่คือรูปที่เราถ่ายนะครับ
ครับ
มันก็จะเรียงเรียงกันอยู่ฝั่งนี้
อืม
อ่าถ้ากล้องหน้าครับพี่นิวมันสามารถเลือกได้ถึง
โฟร์ เค หกสิบ เฟรม
อ่าเนี่ย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมถ้าเป็นกล้องตัวไหนอ่ะ
อืม ตัวในจะได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ
นี่ก็ถือว่าลดลง
ครับ
นะครับเหลือแค่ Full เอช ดี หกสิบใครอยากใช้กล้องหน้าก็จริงผมว่าไม่ซีเรียสหรอกนะกล้องหลังเนี่ย
อืม
โฟร์ เค
หกสิบ เฟรมเหมือนกัน
อ่ะ โฟร์ เค แบบหกสิบ เฟรมได้เลนส์ไหนบ้าง
ครับ ได้เลนส์หลัก
เลนส์เดียว
ใช่
ถ้า โฟร์ เค สามสิบอ่ะ
ก็จะได้ทั้ง Ultra Wide
ใช้ได้หมด
ครับ
นะครับนี่ก็คือผมคิดถึงพวกโน้ตยี่สิบ Ultra พวกโน้ตก่อนๆเนาะมันใช้ได้ตัวนี้ก็จะลดลงเนาะ
ใช่ ครับ อืม
ถ้าใช้ โฟร์ เค หกสิบ นี้ก็จะไม่ได้
ครับ
แปด เค ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีมี Super Steady มาให้
อืม
เอช ดี อาร์ พวกนี้มาให้
ครับ
มีหมดนะครับ
ก็คือไม่ได้แบบเน้นกล้องหวือหวามาก
ใช่แต่นิดนึงเวลาคุณจับมือถือเนี่ยถ้าคุณจะใช้สองมือเนี่ยคุณมาจับตรงนี้มันกดไม่ไปนะ
อืม อ่าเหมือน
คุณต้องคุณต้องจับแบบนี้
ครับ
อ่าวิดีโอโปร ตัวนี้ก็น่าจะใส่นี่ไง สามารถเซตไมค์ได้เหมือน เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เลย
ต้า
อ่ากล้องหลังก็ผมว่าสเปคมันเหมือนเดิมเลย เลนส์หลักอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล มี โอ เอส ในตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด
ครับ
Dual Pixel Ultra Wide เป็น สิบสอง ล้านเหมือนกัน เอฟ สองจุดสอง
ครับ
แล้วก็กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา แล้วก็ telephoto สิบสอง
ใช่
ล้าน สิบสอง หมดเลย
อืม
นะครับ มีโฟกัสแบบ พี ดี เอฟ เอฟ สองจุดสี่ โอ เอส เหมือนกัน โอ เอส มี สอง กล้องนะ ก็คือเลนส์หลักและเลนส์
ครับ
tele
ใช่
คูณ สิบ แบบดิจิตอล นี่คูณ สิบ ได้สูงสุด สิบ คูณได้สูงสุดแค่ สิบ แล้วนะ
อืม
ไม่เกินนี้ไม่ได้นะครับ วิดีโอคูณได้เท่าไหร่
เป็น crop optical แบบสองเท่าครับ
อืม
อืม
ก็คือเนี่ยสองเท่า
ใช่
อ่า แต่ว่าถ้าซูมดิจิตอลก็ สิบ
ครับ
ประมาณนี้ อันนี้ก็มีปุ่มมุมนี้
ครับ
ให้จอด้านนอกเปิด เห็นไหม
อ่า
คือสมมติว่าคุณเปิดกล้องหลังอยู่
ครับ
แล้วก็จอด้านนอกมันปิดอยู่ คุณจะแบบถ่ายเซลฟี่ไง
อ่า
อ่า คุณก็เปิดปุ๊บแล้วก็มาถ่ายตัวเอง นี่เห็นไหม
ใช่
อ่า นี่ก็ประมาณนี้ ด้านในต้องบอกว่าข้อที่แตกต่างจากเดิมคือมันไม่มีตรงติ่งๆอีกแล้ว
อ่า
เนี่ย คุณเห็นไหม ตรงที่มันเป็นรูรูกล้องอะฮะ
เห็น ครับ
มันก็จะมีสีสันที่เป็นแบบ สมมติว่าผมเปิดทำเนี่ยเห็นไหม
อ่า เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย มันก็พลิบติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ลองคึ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 งดู เออ ดูดิว่าสีมันเปลี่ยนตามไหมเห็นไหม
เนี่ย นี่ก็เปลี่ยนกันอ่าเห็นไหม จอ เขาเรียกว่ากล้องใต้จอ under นะฮะ Camera under display ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันฟีเจอร์ปากกา
อ่า ครับ อืม
ตัวนี้เป็นปากกาเป็น S Pen Pro ซึ่งตรงหัวปากกาเนี่ยจะเป็น
ใช่
S Pen แล้วก็ติ๊กเป็น ซี โฟร์ ได้เนี่ยเห็นไหมก็จะมีไฟเปิดตรงนี้นะครับ
อ่า
นี่ แล้วก็มีปุ่มกดตรงนี้ได้
ครับ
ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Pro นะ
ครับ
มันจะมี สอง เวอร์ชันก็คือมีเวอร์ชันแบบ S Pen โฟร์ Edition
อ่า
ตัวนี้เป็น S Pen โฟร์ นะครับ ใส่ตรงนี้ได้ ใส่สอง แต่ขนาดเนี่ยมันโอ้โหมันใหญ่กว่าเยอะเลยเนาะไม่รู้จะเก็บตรงไหนดีเนี่ย
มัน
มันน่าจะมีเคสมาให้
ใช่
ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งคือ reverse ปึ๊กคุณสามารถที่จะใช้พลังงานครับ คุณต้องดึงมาก่อนนะ setting ปุ๊บ กดครับ ปั๊บ เขาบอกว่า นี่เนี่ยนะ ตามนี้นะ ให้แตะบนฝาหลัง
อืม
ก็คือแบบนี้ นี่
เฮ้ย
นี่
เอ๊ะ
reverse charge ได้นะครับ
ครับ
ก็อย่าใช้เกินถ้าต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่อนุญาตให้ reverse
อืมเวิร์ด
เวิร์ดสิครับ หรือว่าคุณจะมาเปิดตรงนี้ก็ได้เปิดหน้าจอหลักเนี่ย
ครับ
ปิดไป เปิดแล้วก็ หรือถ้าคุณใช้งานอย่างนี้อยู่ คุณเปิดจากข้างในแล้วก็พับแล้วก็ชาร์จได้
อ่า แล้วแล้วถ้าไม่พับชาร์จได้ไหมพี่
ผมว่าน่าจะได้นะ
ลอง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 
ได้ครับ
แล้วก็วางไปเลย เออก็ได้เหมือนกัน
ได้ ได้เหมือนกันเขาคิดมาแล้ว
ครับ
โอ้โหวิศวกรเขาหลายคนนะฮะ
อืม
อ่ะ ใส่เคส อู้นี่เป็นด้านในเป็นกำมะหยี่ป่ะ
ครับ
หนังนี่คุณภาพไหนพี่นิว
โอ้ดีเลยอ่ะกลิ่นหนังเลยอ่ะเนี่ย
กินหนังเลยนะเพราะว่าเขาใส่สารหนังฟอกนะ
ใช่ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ ใส่ก่อน อุ้ย
โอ้ยทำมาให้เกินเหรอเนี่ย ครับอืมเป็น flip เป็น flip case นี่ไง
เออมันเป็น flip case แบบนี้
ครับ
นี่แต่ว่าตอนแรกงงนิดนึง
เออ
มันคุมครอบคลุมได้ประมาณนี้เลยนะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็อันนี้คืออะไรเอาไว้เท่ๆเหรอ
ครับ
หรือไว้ห้อยเออไว้แบบ
เอาไว้สอดสอดมือสอดนิ้วมือ
เออสอดแล้วก็จับไงจับงี้เหรอ
ครับ
หรือจับงี้ เฮ้ยเท่ไหมครับ นี่ฮัลโหลเอ้ยติดผิดด้านฮัลโหลเขาก็จะมีเว้นเขาเว้นลำโพงข้างบนมาอยู่ตรงนี้
สวยนะ อ่า อืม
นี่นี่ตรงนี้ลำโพงข้างบน
ครับ
นี่ก็มีลำโพงรูลำโพง
อ่า
เขาไม่ปิดรูลำโพงนะเคสเขาเนี่ยรูไมค์ด้วยหนึ่งสองเฮ้ย
ครับ
นี่ไงรูไมค์ก็ไม่ปิด
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณเปิดใช้มางี้ มันก็จะแพร่มออกมาหน่อย
อ่า
อ่ามันจะแพร่มออกมานะแต่ถ้าคุณปิดปุ๊บ ก็ปล่อยให้มันไปตามหัวใจมัน
เอ๊ะ
นี่มันก็จะเห็นไหม มันก็จะปิดอย่างเงี้ย ปึ๊กอ่าเฮ้ยเคสสวยมากเลย
สวยฝาหน้าก็เป็นแม่เหล็กใช่ไหม
แม่เหล็กนิดนึงฮะมันมันไม่สามารถที่จะใส่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาขัดกับตัว
อ๋อ
S Pen ไงอ่ะเดี๋ยวผมเปิด S Pen มา ต่อมาฮะ ใช้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเปิดปึ๊ก
ปากกาใหญ่เลยนะ
ไม่ได้นะใช้ไม่ได้นะถ้าแบบคุณไม่ได้ไปกดคุณต้องกดเลือก Galaxy Fold ตรงนี้ถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมใช้ไม่ได้ปะผมไม่ได้กดเพราะผมกดตรงนี้มา
อืม
ใช้ได้แล้ว เห็นไหม
เออ
นี่อุปกรณ์โคตรใหญ่อะตัวนี้จะรองรับแบบ Air Command และ Air Action ด้วย
ครับ
ก็คือเหวี่ยงอะไรพวกนี้แหละนี่คือปากกาเขาความยาวของเขาเนี่ย
อืมอืม ตอนนี้มันเป็น S Pen Pro แต่จริงๆมันจะมี S Pen โฟร์ Edition อีกที่มัน
อ่านั้นสำหรับใช้กับตัวนี้ตัวนั้นก็จะก็จะแค่ร้อยก็สิบสามประมาณสิบสามเซน
ใช่ อ่า
ตัวนี้สิบเจ็ดเซน
ใช่
นะครับมันก็จะยาวหน่อยนะ
ครับ
สิบเจ็ดเซนมี แอล อี ดี Indicator นะฮะ Pairing Switch แล้วก็มี Air Command อะไรพวกนี้ต
ครับ
ัว S Pen โฟร์ Edition จะไม่มี Air Action จะมีแค่
อืม
Air Command
ครับ
ตัวปากกาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึง
ครับ
<laughs> เอาโบตอนแรกอะผมหาไม่เห็นเว้ยคือมันซ่อนเนียนมากครับดูเห็นไหม
อืม
ตูดมันเนี่ยพอเราแกะออกมามันเป็นตัว
ครับ
ยู เอส บี ฮะ
อ่า
Type C เสียบข้างล่างอ่ะสรุปกันแบบง่ายๆสำหรับ
ครับ
Galaxy Z Fold สามคิดว่าจะขายหมดแหละ
ห้าจี อืม
นะครับทันทีตัวนี้ Dimension เล็กลงเบาลงแล้วก็รองรับปากกาเต็มรูปแบบแล้วรองรับ Air Action Air Command
ใช่ ใช่ ครับ
ตัวเดิมไม่รองรับนะ
อืม
ตัวเดิมเนี่ยคนบ่นเสียดายนะครับว่าทำไมไม่รองรับมันน่าจะตอบโจทย์และไม่ต้องซื้อแท็บเล็ตบางคนพกแค่เครื่องเดียวเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีกล้องฝังอยู่ใต้จอ
แบบซ่อนกล้อง
นะครับ แบบซ่อนกล้องดีกว่านะครับเนี่ยซ่อนกล้องดีกว่าประมาณนี้แล้วก็ความละเอียดลดลงเนาะจากสิบล้านเหลือสี่ล้านแต่ว่าก็รับได้นะโดยการที่มันไม่มีอะไรมาแบบบดบังมันก็จะดูแบบไม่มีดำๆมาอยู่บนหน้าจอ
อืม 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 ใช่ ครับ
หน้าจอก็มีขนาดเท่าเดิมแต่ด้านหน้าก็เพิ่ม refresh rate ขึ้น
ใช่
เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แล้วก็เพิ่มคุณภาพหน้าจอเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของมือถือพับได้ที่มีมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์แปด
แปด
มาให้
อืมแล้วก็รองรับปากกาอีก
รองรับปากกาอีกน่าจะสุดแล้วแหละในบรรดามือถือพับได้นะครับเฮีย
อืมถ้าเขาวางจำหน่ายพี่จะซื้อไหม
ซื้อครับ
โหเหมาะกับงานพี่มากเลยอ่ะ
เหมาะเลยเสียบโอ้โหเดินเข้ามาน้องขอเบอร์หน่อยสิไม่ใช่
เดี๋ยว
พี่เนี่ยผมเสนองานให้พี่นี่ครับผมแม่ มันก็ดูแบบดูดีจังเลย
ดูดีครับ
ถ้ายังไงสงสัยตรงไหนอยากให้รีวิวเจาะลึกเป็นพิเศษเกี่ยวกับ Samsung Galaxy
ขอมา
ขอมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจัดให้
อืม
สำหรับ Samsung Galaxy Z Fold สาม
ห้าจี
ห้า จีสำหรับวันนี้ผมและพี่นิวเบิร์นแคมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ